โอ้โห เปื่อยเป็นเปื่อยทุกคนเอ้ย ป๊าดติโธ่ นี่มันขามันทุกคน โอ้โห ทุกคนเอ้ย บ่อยากสิเว้าเลยนี่ อีต้นคนเบิ่งเด้ทุกคนเอ้ย สบายดีทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่องของ BAY NO1 คือเก่าทุกคน แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เฮาบ่ได้มาเล่นเกม หรือว่าบ่ได้มาอยู่กับตัวละครใดๆทั้งนั้นเลย แต่ว่ามื้อนี้ทุกคน มีรายการพิเศษมื้อนี้ อยากมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ทุกคนขอกันเข้ามาว่าลองเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งแหน่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิมากินให้ มื้อนี้ก็คือสิมากินหัวผักเทียมดิบทุกคน เฮ้ย บ่แม่นทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ทุกคน เดี๋ยวเฮาจะมา นี่ทุกคน โอ้ ใหม่ๆสดๆเลย กำลังเฮ็ดแล้ว กำลังหลกขนอีหยังแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดอันน่ะ ก็คือเฮาเบิ่งคลิปหลายๆช่องเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งพี่น้องทางไทยเฮาเฮ็ด คนไทยเขาเฮ็ดไก่ไต้น้ำหั้นนะ ก็เป็นตาแซ่บอีหลีทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดทุกคน แต่ว่าพิเศษมื้อนี้เฮาจะบ่ได้แยกตอนหรือว่าตัดเป็นตอนเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเฮาจะเฮ็ดหมดตัวนี้เลยทุกคนเนาะ ต้มหมดตัวนี้เลย แล้วก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มจ้ำ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยทุกคน ว่าขั้นตอนเฮ็ดมีหยังแหน่ทุกคน สูตรไผสูตรมันเนาะทุกคนเนาะ คือว่าสูตรที่เฮาเฮ็ดนี่จะเป็นสูตรของเฮาเองทุกคน โอเค จัดกันไปเลยทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเฮามาค้างหม้อนึ่งก่อนทุกคน โอ้โห มันปิ้นออกไปแสงบ่แจ้งบ่ได้เด้อทุกคนเด้อ โอเค ก่อนอื่นเฮาค้างหม้อนึ่งก่อนทุกคน หม้อนึ่งเฮาจะใส่น้ำก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะ ใส่หม้ออื่นก็ได้ แต่เฮาอยากใส่หม้อนึ่งหั้นนะ โอเค ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลย ได้อยู่บ่วะ ส่ำนี้วะ คือน้ำน้อยเดียวแท้วะ อันนี้มีตีน หัวใจ ตับอีกเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนั้นเฮาจะค้างทุกคน เอา จึงเอาน้ำมาใส่ทุกคนนี่ ในนี้เขาเอิ้นว่าไก่ใต้น้ำบ่ ในนี้บ่ มา หลังจากนั้นจึงเอาน้ำมาใส่นี่ทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ ก็คือหลายคนว่าเขาเอิ้นว่าไก่ใต้น้ำหั้นนะ ก็คือเฮาจะเอาน้ำใส่เทิงนี่นะทุกคน เอาหม้อนี่นำไว้นี่ ไก่มันจะอยู่ลุ่มนี่ เอิ้นไก่ใต้น้ำ <laughs> เฮ็ดไปทั่วทีปแล้วบัดนี้ เห็นเขาเฮ็ด เฮ็ดนำ เอ้า บ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ จัดกันต่อเลย เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อนทุกคน เดี๋ยวจะต้มประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเพิ่มถ่านก่อนทุกคนเนาะ เอาไปเปื่อยเลย แล้วก็มาเฮ็ดแจ่วแซ่บๆ จ้ำ สุดยอด เดี๋ยวๆ ดีๆก่อน เอาไป เดี๋ยวตื่มน้ำก่อนทุกคนเอ้ย น้ำ คิดว่าน้ำมันน้อยเดียวโพด โอเค บาดนี้ มาทุกคน ก่อนอื่นเฮาจะมาซอยข่ากันเลยทุกคนเนาะ สำคัญข่านี่แหละ มันจะดับคาว แล้วก็เฮ็ดให้หอมอีกทุกคน มา ห่ออีหยัง <laughs> อันนี้จะเป็นหอมบัวแดงเนาะทุกคนเนาะ หัวหอมหั่นแหละ หัวบัวเดียบ ตัวนี้ทุกคนมันจะหอม หอม หอมขนาด ด็อกเตอร์ <laughs> ผักชีเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ โอเค ใส่กันเลยทุกคน มา โอ้โห มือก็มีถ่านอีกทุกคนเอ้ย ดำเป็นดำ ใส่ไปเลย สุดยอด รสเพทุกคน ตอนนี้รสเพ บ่แม่นรสดี เอ้า โอ้ หลายเกิน ทุกคน ที่สำคัญก็คือหัวสิไคนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ หัวสิไคมันจะซอยให้มันหอมหั้นนะ ด็อกเตอร์ ใส่ลงไป แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็อัดไว้เนาะทุกคนเนาะ อัดไว้เลย หลังจากนั้นก็เอาน้ำใส่ทุกคน เวลาน้ำอยู่นี่มันฮ้อนแล้ว เฮาก็ตักออก แล้วก็เอาน้ำมาใส่ใหม่อีกทุกคน เฮาสิเฮ็ดสองน้ำอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ สองน้ำอยู่นี่นะ น้ำทำอิดมันฮ้อนแล้วเอาออกไป แล้วเอาน้ำที่สองมาใส่ฮ้อน แล้วก็โอเคเลยบัดนี้ โอเคเนาะทุกคนเนาะ รอติดตาม แล้วหลังจากนั้นเฮาก็มานั่งถ่าทุกคน อีก 30 นาทีเนาะทุกคนเนาะ เฮาจึงเสร็จสิ้นทุกคน แล้วก็มารับประทานกันได้เลย <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะ ไผที่เบิ่งคลิปนี้แล้ว ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไผอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์แนวใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในใต้คอมเมนต์นี้ทุกคนเนาะ ลงทุนกิน ลักกินไก่พ่อ <laughs> พ่อบ่อยู่ลักกินตัวหนึ่ง โห บ่ฮู้ว่ามาสิฮ้ายหรือบ่ฮ้ายทุกคนเนาะ อุตส่าห์ลักให้กินแล้วนี่ อย่าลืมกดไลค์ให้แน่ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามออกไปเนาะทุกคนเนาะ กดติดตามออกไป กดติดตามแล้วก็กดแชร์ออกไป แนวนี้มันจั่งถืก บ่แม่นกดติดตามออกไป โอเคเนาะทุกคนเนาะ รอติดตามอีก 30 นาทีทุกคนเนาะ โอเค เอ้ย เห็นเขาเฮ็ดคือว่าแซบแซบ เป็นตาแซบ เป็นตาแซบ เอาเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าตอนนี้เฮาต้มผ่านมากะ 1 ชั่วโมงแล้ว ทำอิดว่าสิต้ม 30 นาทีทุกคน พอมาเบิ่งมันบ่เปื่อยเลยทุกคนเนาะ ตอนนี้ผ่านมา 1 ชั่วโมงเลยทุกคน เดี๋ยวเฮามา อันนี้ใส่ผักหอมเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยทุกคน เฮาจะใส่เป็นผักแพวทุกคน แต่ว่าทางอื่นเขาเอิ้นจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าทางอัตตปือเอิ้นผักแพวเด้อนี่เด้อ ผักแพว แล้วตัวนี้นี่ผักหอม อันนี้ผักแพวนี่ ใส่ต้มไก่ ต้มเป็ด ต้มหยังแซ่บหมดนะ <laughs> เดี๋ยวเฮาซอยตัวนี้ใส่แล้วก็ปรุงเลยเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมารอลุ้นเบิ่งก่อนว่าไก่ที่เฮาต้มมันเปื่อยอยู่บ่ หรือว่าไฟไหม้หม้อหมด <laughs> โอเคเนาะทุกคนนะ เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งนำกันทุกคน เดี๋ยวเฮาไขเบิ่งนำกันทุกคน เอา เดี๋ยวปะไมค์ไว้นี่ก่อน โอ้ย ฮ้อน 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 โอ้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันทุกคน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่ามันเปื่อยแล้วบ่สำหรับไก่ที่เฮาต้มทุกคน โอ้ น่าจะเปื่อยเนาะทุกคนนะ เดี๋ยว โอเค หลังจากนั้นก็ปรุงได้ทุกคน โอเค มา โอ้ my god ทุกคน โอ้ จิโต เปื่อยเป็นเปื่อยทุกคนเอ้ย สุดยอด ตัวนี้จะเป็นตีนมันทุกคน โอ้โห จะมีใบมะขามเนาะทุกคนเนาะ ตอนที่เฮาเฮ็ดเฮาลืมใส่ทุกคน ก็เลยเอามาใส่ตามหลังทุกคน สำหรับใบมะขาม <laughs> อันนั้นไตมันหรือว่าบ่ฮู้อิหยัง เขาเอิ้นไตมันแหละเนาะ โอเค เอาทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน หลังจากที่เฮาต้มมาก็เป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆเลยทุกคน ทำอิดว่าเฮาสิต้ม 30 นาทีทุกคน แต่ว่าพอมาเบิ่งใหม่ก็คือมันบ่เปื่อยเลยทุกคนเนาะ กินคือสิบ่ได้ ฉะนั้นเฮาต้มก็เลยมาจนว่า 1 ชั่วโมงเลยทุกคน เอา แล้วก็นี่สำหรับน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วนี่ก็เฮาจะเฮ็ดเป็นแจ่วตับนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เอาตับไปตำ แซ่บแน่นอนทุกคน มื้อนี้ทุกคนเนาะ มาเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าหลายยายห่างทุกคน ลงมือกันเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวชิ้นแรกเฮาเอาบ่อนแซ่บๆมาเลยทุกคนนี่ โอ้โห เปื่อยเป็นเปื่อยทุกคนเอ้ย ป๊าดติโธ่ นี่มันขามันทุกคน โอ้โห ทุกคนเอ้ย บ่อยากสิเว้าเลยนี่ อีโตนคนเบิ่งเด้ทุกคนเอ้ย สุดยอดเลยทุกคนเอ้ย บ่ว่าหลายยายห่างทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิว่าเว้าหลาย กินดีกว่าทุกคนเอ้ย สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ เปื่อยเป็นเปื่อยทุกคนเอ้ย อย่าลืมเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ไก่ไต้น้ำทุกคน แนะนำให้เฮ็ดเป็นโตแนวนี้แหละ สุดยอดเลยทุกคน เบิ่งทุกคน ว้า คำใหญ่ๆเลยทุกคนเอ้ย นี่จะเป็นไตมันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เขาเอิ้นไตไก่ทุกคน ไตไก่ บ่แม่นไตเป็ด <laughs> ตอนบักใหญ่เนาะ อุ้ย ป๊าดติโธ่ นี่ทุกคน ขาที่ 2 ทุกคน <coughs> ป๊าดติโธ่ เปื่อยเป็นเปื่อยทุกคนเอ้ย สุดยอดอีหลี ป๊าดติโธ่ พุ้นน่ะ ป๊าดติโธ่ เดี๋ยวเอาซี้นมันทุกคน ซี้นเป็นซี้นแล้วนี่ ป๊า ทำอิดว่าสิตั้งกล้องกินอยู่นอกทุกคน แต่ว่า <coughs> มื้อนี้เผอิญว่าลมแฮงหลายทุกคนเอ้ย แล้วก็มันสิเสียงรบกวนแหน่นะ มันลมแฮงหลาย มันก็ขี้ฝุ่นขี้ไงแหน่ ก็เลยเข้ามากินในเฮือน มันก็สิมืดๆแหน่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันก็สิบ่ชัดเจนปานใด แต่ก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อทุกคน เป็นกำลังใจให้แหน่ อุตส่าห์ลักไก่พ่อได้เนี่ย <laughs> ลักไก่พ่อกินเสร็จ ทุกคน โอ้ ขอให้เฮ็ดคลิปกินก็เฮ็ดให้กินแหละ ขอคืนได้บัดนี้ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ บ่ได้บ่แหละ ได้บ่ คันได้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากินซอยจุ๊ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ โอเค รอติดตามเลย ใครอยากเห็นไอ้ BAY NO ONE กินซอยจุ๊ บอกเลยว่าเป็นอาหารโปรดเลยก็ได้ สำหรับส่วนตัวแล้วซอยจุ๊นี่มักสุดเลย อ๋อ เดี๋ยว นี่จะเป็นกระนอนกดมันทุกคน คิดว่าไมค์บ่ได้เปิดนะ ทุกคน กินบ่หมดซ้ำทุกคน <coughs> หมดแต่สองขา เอาไว้ให้พ่อ จักหน่อยพ่อมาให้พ่อกิน <laughs> ซี้นทุกคนเอ้ย โอ้ เอาลองกับผักเบิ่ง ต้มเปื่อยเป็นเปื่อยเลย อย่าลืมเอามาลองใส่มาเด้อทุกคน สูตรนี้ทุกคน กะเฮากะเห็นแต่หลายคนเฮ็ดดอกอยู่ในช่องติ๊กต็อก แล้วอยู่ในยูทูบอีหยังน่ะ เฮากะมักเบิ่งอยู่ ประเภทช่องกินนี่นะ เฮากะเบิ่งอยู่ สุดท้ายเฮากะได้มาเฮ็ดแนวนี้อีหลีทุกคนนะ โอ้ บอกเลยว่าคักอีหลีทุกคน อันนี้เป็นปีกมันทุกคนเนาะ อ๋อ ติโต นี่ ผักหอมนี่เป็นผักแพวเนาะทุกคนเนาะ มา แจ่วเนี่ยเป็นแจ่วตับทุกคน อ๋อ ติโต ฮ้อนก็ฮ้อนทุกคน อากาศ หากออกอยู่นอกหนาว บ่แม่นหยังดอก ออกอยู่นอกมันลม ก็เลยบ่ได้กินอยู่นอก คันกินอยู่นอกบรรยากาศมันอาจจะดีกว่านี้ทุกคน โอ้ นี่เป็นตีนมันทุกคนนะ กินบ่หมดซ้ำทุกคนเอ้ย ไก่เป็นโตเนาะ ผู้ใดสิกินผู้เดียวหมด <laughs> อิ่มเลยทุกคนเอ้ย แซ่บหลายทุกคนเอ้ย เปื่อยเป็นเปื่อยทุกคน สูตรนี้ทุกคนเอ้ย บ่เชื่อลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ได้ทุกคนเนาะ ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายทุกคน สำหรับคลิปที่ว่าลักไก่พ่อมากิน <laughs> ลาวหนีไปเวียก ทุกคน ก็เลยลักมากินเด้อ พอดีแล้วตัวนี้จ่งให้ลาวทุกคนเนาะ พอลาวมากะลาวสิยิ้มออกแหน่จักหน่อยหั้นนะ ก็ยังว่าได้จ่งให้ลาว <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้แหน่ แล้วก็กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ BAY NO ONE ทุกคนเนาะ เดี๋ยว EP หน้าทุกคน เฮาจะมากินซอยจุ๊ทุกคนเนาะ ต้องรอติดตามกันนะทุกคนเนาะ ต้องได้กินนั่นแหละซอยจุ๊นี่ เพราะว่าก็ดนแล้วทุกคนที่ว่าบ่ได้มากินนะ สำหรับซอยจุ๊เนาะทุกคนเนาะ ก็คิดอยากอยู่ทุกคน เอาทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่ที่ทางเฮาจะลงเนาะทุกคนเนาะ และสำหรับ FC เกม อยากหลิ้นให้หลิ้นเกมก็โอเค เดี๋ยวจะลงเกมเนี่ย ลงหยังแหน่ สิเฮ็ดแบบสารพีสารพัดเลย สำหรับช่องนี่ เฮ็ด บ่ว่าสิเป็นการหลิ้นบ่ หลิ้นเกมบ่ ถ่ายเรื่องส่วนโตบ่ เรื่องกินบ่ หยังบ่นะ ถ่ายลงเลยซะ เพราะว่ามันบ่